แม่น แม่สิไปไสนี่ โอ้ย อุ้ย ถืกฝนมันแล้วเปื่อย มื้อวานนี้คือสิแม่นตูมพอดีอยู่มื้อวานนี้ โอ้ย บานเบิด เสียดายเนาะ เอาโลด บานกะเดย แซ่บคือเก่าหั่นละ จั่งใดเฮามาพ้อตอนเพิ่นบานแล้ว ถืกฝนพร้อมบัดนี้ คันมาตอนเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิตูมอยู่นั่นละ เพิ่น เฮามาตอน โอ้ย แฮงอัน แฮงบ่ล้างยากซะละบัดนี้นี่ ลวกเอาเลย ใส่ได้บ่ละดอกนี่ โอ้ย ตอนตุ่มๆ คือสิเป็นตาสะออนคัก ได้ล่ะ ทั้งในๆ พุ้น ถืกฝนพร้อมบัดนี้ โอ้ย จักสิเอาจั่งใด จักสิเอาจั่งใด กูสิฮอดยามแกงสิบ่อัน อุลมุนว่าซะละบ่ฮึ โอ้ย อึบ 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 เออ เออ ล้ม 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 โอ้ย พูนตะมุตะมิ พูนไข่หนึ่ง เอา ตั้งกล้องบ่ได้ ตั้งกล้องบ่ได้ ง่าไม้หลาย กล้องงวย ซุ่มหนึ่ง อุ้ย โอ้ย ยุง โอ้ย ยุงหยุมหัวข้อย โอ้ย นั่น โอ้ย เนาะ เอ้า ใส่ละ ข้อยเห็นแวบๆ ขาบ่ได้ก็บ่เอาดอกถุงขาเพิ่น เพราะว่าหยัง เวลาเฮาไปล้างเฮาก็ได้ดึงถุงขาเพิ่นออกอยู่ ล้างยากเปื่อย ใช่ล่ะ พู้นอีกดอกหนึ่ง ใช่ล่ะ ข้อยเห็นดอกหนึ่งอยู่วางไปใช่ล่ะ เห็นสองดอกได้บ่ อ้าว ไปทางไหนล่ะเนาะบัดนี้เนาะ เอาไข่เพิ่นพี่ เอ้ย นี่ไข่เพิ่น นี่ไข่เพิ่น ใช่ล่ะ นี่เด้ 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 โอ้ย ฮอยแมงเจาะ ใช่ล่ะ อีกตุ่มหนึ่ง นี่เด้ อีกตุ่มหนึ่ง นี่ ตุ่มหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปตั้งกล้องบ่ได้ โอ้ย ข่อยเคลียร์ ข่อยบ่เห็น พี่น้อง ข่อยบ่เห็น โอ้ย ตุ่มหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง จุ่มสามพี่น้อง สามดอก อุ้ย หักไหม ว่าสิบ่เอาดอกละดอกบานพุ่นแล้ว เพิ่นเห็นดอกตูมเพิ่นละยิงว่า เอ้า ว้าย ข้อยเห็นแล้ว ข้อยเห็นแล้วนางเอก นี่ เห็ดที่ตั้งใจมาหานะจ๊ะ นี่ เห็นแล้ว ดอกแรก แหกมัน ออก บางโคมันก็ออกสีดำๆ บางโคมันก็ออกขาวๆ เอ้า โอ้ย ดอกใส่บ่ได้แล้ว เฮาก็เอาขา อีกสองดอกพี่น้อง โอ้ย ถืกฝน ถืกฝนเพิ่นละมุนไวไว ตอนไปล้างแฮ่งสิคักแค่นี้เนาะ ใส่ได้บ่น้อเนาะ บานมันจึงอยู่ เห็นดอกตูมอยู่นี่ นี่เด้ กล้องไปทางหนึ่ง อันนี้ไปทางหนึ่ง โอ้ย ยุงแหม ยุงหลายหลาย อุ้ย ไปพุ่มหมากเล็บแมว โอ้ย โอ้ย น้ำเลยแมวเกาะ โอ้ย งามแท้ มากับหลาน หลานเพิ่นบ่ค่อยมักเก็บเห็ดระโงก มันอยากได้แต่เห็ดขม โอ้ย นี่อีกไข่หนึ่ง โอ้ย เสียมซัว ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง โอ้ ขาแม่ พี่ดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่น้อนี่ ดอกคือบานไป เอาได้ดอก เอาไปเบิ่ง ดอกใดใส่ได้ก็เอา ไข่หนึ่งในป่าดิ โอ้ย โอ้ ไข่บักใหญ่หนึ่ง โอ้ ไข่บักใหญ่ ไข่บักใหญ่ ดอกบาน ดอกนึง ใส่ได้บ่น้อเนาะ เอาไปก่อน สิออกจากป่านี่เลย เอ้า สิออกจากป่านี่แล้ว ออกมาให้เห็น กำลังงามๆ ตั้งปอดๆอยู่นี่ โอ้ย ถืกฝนเปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย เห็นแล้ว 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 โอ้ย หมูป่าเข้ามา เปียกเบิด โอ้ย เพื่อความงามของเห็ดนะจ๊ะ บูป่าบูไปบูมาออกมาสอดทุ่งนาแล้วบัดนี้ บ่พอยุง ยุงก็หลายคักหลายแน่ อีพ่ออีแม่ ตั้งกล้องบ่ได้เด้อ อาจสิสั่นๆจักหน่อย โอ้ย เซรามิกข่อยเด้ จกเอาโลด โอ้ย มุ่นแล้ว เอ้า เปล่าน้ำเห็ดเลยเสียมข่อยอยู่ไสบุบาดนี่ ไปก็บ่เที่ยง บ่ถนัดดอกพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นป่าเนาะ ป่าเขาเจ้า มีอยู่แถวนี้ล่ะเห็ด เอ้า โอ้ย โอ้ย นี่ป่า ป่ายูคา เอ้ย ป่าหญ้าคา โอ้ย ตะมุตะมิ พอตุ่มๆ นี่ หาตัว หาเบิ่ง หาเบิ่ง
อ้า แม่เหมียวคือได้เห็ดระโงกหลายแท้
เอา คันพ้อดอกบานมา เฮาก็เคลียร์เลย มันสิเห็นดอกตูมมันนำก้นเด้ อี นางเอก โดนจั่งพ้อเทื่อนึง โอ้ย นี่เด้ พาวมันสิมีอีกสีหนึ่ง เห็ดระโงกยูคา มันสิมีสองสี โอ้ย ใส่ได้บ่นี่ คือบานคักแท้ล่ะเนาะ โอ้ย บานคักแท้ล่ะ บานคักแท้ ยุ่มเป็นยุ่มเลยนะ โอ้ย ค่อยไปเลือกเอา เอา โอ้ย ดอกน้อยๆ นี่ ซูนแล้วก็เอา ดอกงามอยู่เด้ล่ะ มันบังง่าไม้ เขาเจ้าเลยแนมบ่เห็น สมุดน้ำ โอ้ย อยู่นะ ดอกบักงาม หาของแท้เนาะ ของแท้ โอ้ยสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะ ดีใจเด้ พอเห็นดอกงาม แวบแวบโอ้ย มันถือฝนอยากเปื่อยจังหน่อยข่อยบ่เห็นพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งข่อยเคลียร์ข่อยเคลียร์ปีนปะงางลงไปเลยข่อยเคลียร์ข่อยเคลียร์ปีน ที่ดอกงามๆนี่ว่าเบิ่งเพิ่นน่ะพอตะมุตะมินี่เคลียร์เบิ่งเนาะ นี่ดอกหนึ่งเห็นอยู่บ่ดอกใหญ่ๆนี่โอเคเอา
เดี๋ยวต้นเหมียวดอกงามอยู่เด้อ
โอ้ย นั่นเห็นบ่ว่าแล้ววะ
เพราะว่ามันต้องมีหมูมัน
ว่าแล้ว อุ้ยเนาะพอเห็นงามแล้วตื่นเต้นมือสั่นโอ้ยมาผู้งามแต่น้อว่ามันนางสาวไทยบ่นี่โอ้ยหมุน โอ้ย มางามแท้ โอ้ย ดอกแฝด เห็ดแฝด โอ้ย ว่ามันนางงามบัดนี้ เฮ้ย บ่ได้เคลียร์ยาก อยู่เป็นแปน บาดสิเห็นก็ได้
ถ่ายเฮ็ดหยังเนี่ย
อ๋อ งามปานนั้นล่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ เฮ็ดปูนๆอยู่พุ้น